สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ค่ำคืนนี้อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม พบทีมชาติซาอุดิอาระเบียกันนะครับ แต่วันนี้เราจะมาย้อนชมทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับที่พบเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ตอนนั้นเป็นคัดบอลโลกในปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดจากซาอุมาประเทศไทยก็ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ แมตช์นั้นถ้าพวกเราจำกันได้จะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยนั้นเล่นได้ดีมากเลยนะครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรกทีมชาติไทยบุกแล้วก็มีจังหวะจบสกอร์ได้ดีและชัดเจนกว่าซาอุดิอาระเบียครับ จังหวะการเปิดบอลโยนยาวก็ถือว่าแม่นอยู่ครับ นี่จังหวะธีรศิลป์แดงดาโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับ แต่ว่ากรรมการตอนนั้นนะครับฟู่หมิงกรรมการชาวจีนนะครับ ยืนยันว่าเป็นการฟาวล์นอกกรอบเขตโทษครับ แล้วก็ให้ใบเหลืองกับผู้รักษาประตูชาวซาอุดิอาระเบียไปครับนี่ครับ เป็นการวิ่งมาตะปบลูกฟุตบอลนะครับ แต่ไม่โดนครับตะปบไปโดนขาธีรศิลป์กลิ้งครับ สามสี่ ตลบเลยครับ โอ้โห เลยหากเรามาดูจากภาพช้าชัดๆนะครับ นี่ครับมันในกรอบเขตโทษชัดๆเลยครับ นี่ครับตัวของผู้รักษาประตูถลายออกไปนอกเส้นนะครับ แต่เหตุมันเกิดในกรอบเขตโทษนะครับ แต่มันเป็นบ้านของซาอุดิอาระเบียครับ เราก็อดจุดโทษไปสิครับ ก็จบครึ่งแรกก็ยังสกอร์เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับ ชนาธิปล็อกหลบแล้วก็จ่ายแทงทะลุช่องมาให้ธีรศิลป์แดงดานะครับเลี้ยงออกซ้ายไป แล้วก็ยิงโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ครับ ลูกนี้ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับชนาธิปโดนกระทำขนาดนี้นะครับ ใครๆก็ว่าได้ฟาวล์ครับอ้าวมันไม่ได้ฟาวล์สิครับโอ้โหเรามาดูภาพช้านี่ครับหนึ่งจังหวะไม่ล้มใช่ไหมนี่ครับศูนย์ทวงต่ำโดนเข้าไปอีกครับโอ้โหเอาจนล้มจนได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ฟาวล์แต่อย่างใดครับ และจังหวะนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ทีมชาติไทยนะครับน่าได้ประตูเป็นอย่างมากครับนี่ธีรศิลป์โหม่งจอๆเข้าไปครับ จากการเปิดครอสมาของธีรทรโอ้โห มันน่าได้ประตูมากที่สุดแล้วครับ จังหวะนี้จอๆเลยครับ แต่บอลไปตรงผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นลูกซุปเปอร์เซฟซะด้วยครับแล้วก็มาถึงนาทีโลกาวินาศครับช่วงใกล้หมดเวลาโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับในกรอบเขตโทษอ้าวฟู่หมิงเดินเข้าไปมันเป็นจุดโทษครับชี้ไปแล้วครับสารัตนะครับเข้าไปแย่งบอลนะครับแต่ไม่เจอบอลนี่ครับผู้เล่นซาอุหันหลังให้ครับบังบอล นี่นะครับดูมาภาพช้าชัดๆเลยครับเอาขาแย่เข้าไปนะครับ ล้มลงไปครับท้องกระแทกบอลเลยครับตอนนั้นแฟนบอลชาวไทยก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนนะครับลูกนี้เนี่ยแค่นิดเดียวทำไมมันล้มง่ายครับล้มง่ายไปหน่อยนะครับมองได้สองมุมนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับแต่สารัตก็ไม่เจอบอลเหมือนกันนะครับเอาเท้าแย่ลงไปจากด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยนะครับต้องเสียจุดโทษในช่วงใกล้หมดเวลานะครับประมาณสิบนาทีสุดท้าย ตอนนั้นก็ต้องหวังพึ่งแต่กวินนะครับ ว่ากวินจะเซฟได้แล้วก็ช่วยให้ทีมชาติไทยรอดพ้นจากการสังหารแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับยิงเล่นทางไปครับกวินพุ่งผิดทางครับเขาถนัดเท้าซ้ายนะครับยิงด้วยเท้าซ้ายและบอลไปทางขวาครับตามธรรมชาติของนักบอลนะครับ น่าเสียดายมากๆครับ ทีมชาติไทยเล่นดีมาตลอดทั้งเกมครับ เกือบได้ประตูหลายครั้งหลายคราแล้วมาจังหวะนี้นะครับ เป็นการเปิดเข้ามาครับโมงเข้าไปครับโอ้โหจังหวะนี้ครับช่วงต่อเวลาครับเฮกันทั้งประเทศครับโมงเช็ดลูกเบียดเสาเข้าไปครับ จังหวะนี้ครับ นึกว่าทีมชาติไทยตีเสมอได้แล้วแต่มันไม่ใช่ครับเป็นลูกล้ำหน้าโอ้โหทีมชาติไทย โอกาสที่จะแบ่งแต้มจากซาอุหมดลงแล้วครับ ในเมื่อเวลาจะหมดลงแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหน่าได้มากๆเลยครับ แต่มันก็ล้ำหน้าจริง ๆ ครับกองเชียร์เซ็งเลยครับ แล้วก็หมดเวลานะครับ ทีมชาติไทยก็ต้องพ่ายไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งและในวันนี้ครับ เที่ยงคืนครึ่งของคืนวันพุธนะครับ หรือว่าช่วงเช้ามืดวันพฤหัสนั่นแหละครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ครับ จะพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียชุด ยู ยี่สิบสาม ครับ ในศึกโดฮาครับนำทัพโดยโค้ชอิสระศรีทโลครับ โค้ชอิสระได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่านัดที่ลงสนามจะมอบประสบการณ์ทำให้ทีมพัฒนาได้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ เที่ยงคืนครึ่งถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ